ใจสู้มากอ่ะสวนเปิด 10 โมงเขามารอตั้งแต่ 8 โมงอ่ะ ฝั่งเนี้ยเป็น นักท่องเที่ยวปกติหมดเลยนะครับ แต่เราเนี่ยคือได้เข้าก่อนนะ ทุกคนอ่ะมุ่งหน้าไปตรงที่โซนแฮร์รี่พอตเตอร์กันหมดเลยนะ โอ้เหนื่อย ผมให้คะแนน 8 เต็ม 10 แล้วกัน เขาบอกว่าการกินบัตเตอร์เบียร์เนี่ยต้องมีฟองติดปากนะ Jurassic World นะครับ โอ้มีเขาทะเลาะกันด้วยครับ มีคนจีนจะแซงคิวอ่ะ ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เจอสิ่งที่เราจะเล่นแล้วนะครับ เหมือนวิญญาณจะหลุดออกจากร่างอ่ะ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน นี่ก็เป็นเช้าวันศุกร์นะครับ ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะทำการเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะครับผมเพื่อที่จะรีบไปต่อคิวเข้าสวนสนุกนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้า ที่จริงเนี่ยสวนสนุกเปิด 10 โมงใช่ไหมครับผมแต่เนื่องด้วยเราพักที่โรงแรมใน Universal เนี่ยเราก็จะสามารถเข้าสวนสนุกล่วงหน้าได้ 1 ชั่วโมงนะ อันนี้เป็นคีย์การ์ดโรงแรมนะเขาให้มาเลยนะครับ เรื่องอะไร Dragon สักอย่างลืมแล้ว
อะไรวะดราก้อนวะ
ที่มี 2 ภาคอ่ะ เขาให้มาเป็นที่ระลึกเลยนะครับ เช็คเอาท์เสร็จเราก็ต้องมาฝากกระเป๋าตรงนี้นะครับ你好，麻烦问一下几点可以去排队呢？
9点，上午九点不是上午九点的话，用电脑可以进，所以人比较多的话，大概8点半左右，你可以提前下去看一下，
哦，8 点半就去排队了。好好，谢谢。
看一下人数。
好，谢谢。นี่ตรงนี้ก็จะมีโซนให้เด็กนั่งดูหนังด้วยนะ เมื่อวานเขาก็เปิดหนังแล้วก็เด็กก็มานั่งดูกันตรงนี้ครับ อ๋อ ฝั่งนี้ก็จะมีทางไปฟิตเนสเป็นมุมเด็กเล่นต่างๆนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งข้างในสวนสนุกแล้วนะครับทุกคนเห็นปะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับ เห็นปะเขาเอาแบบว่ามีรั้วมากั้นไว้ เวลาคนเยอะคนน่าจะแบบว่าเป็น โอ้โหยาวไปถึงนู่นเลยแหละ เดี๋ยวผมมาอธิบายเรื่องการซื้อตั๋วแล้วก็การจองโรงแรมให้ทุกคนฟังคร่าวๆก่อนนะครับผมเผื่อใครจะมาตามรอยแต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนซื้อเองนะต้องให้เจ้าตัวเป็นคนอธิบายนะครับผมค่าตั๋วกับค่าโรงแรมเนี่ยรวมแล้วกี่บาทต่อคนครับ
อ๋ออันนี้เป็นซื้อเป็นแพ็กเกจเพราะว่ามันเป็นแบบว่ามีค่าตั๋วกับตั๋วสองใบแล้วก็ห้องพักหนึ่งคืนก็เป็นราคา2,400หยวนเออ2,405หยวนอันเนี้ยซื้อในเว็บไซต์ของ Universal ได้หรือว่าในแอปพลิเคชันก็ได้จะได้ราคานี้ค่ะแต่ถ้าจองแยกเนี่ยห้องพักจะตกที่คืนละประมาณ1,600กว่าหยวน
8,000 บาท
เออ เออ1,600กว่าหยวนแล้วก็ค่าตั๋วเนี่ยเออถ้าเป็นผู้ใหญ่อ่ะ418หยวน
418 หยวนก็คือ 2,000 กว่าบาท
ใช่แล้วพอไปคูณบวกลบคูณแล้วอ่ะก็เลยแบบเอาเป็นแพ็กเกจถูกกว่าคุ้มมันก็ถูกกว่ากันนิดนึง
สำหรับคนที่มี plan จะมาเที่ยวก็ลองคำนวณลองชั่งน้ำหนักดูนะครับผมถ้าเกิดว่ามี budget มีงบเนี่ยก็พักโรงแรมก็ได้นะสบายดีตื่นมาก็ ลงไปเข้าคิวเข้าสวนสนุกได้เลยก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆอีกอย่างหนึ่งนะถึงแม้ว่าราคามันจะแบบ
คือราคาห้องที่ถูกสุดแล้วนะวันที่จอง
ถูกสุด
อ่ะ
คือราคาห้องที่ถูกสุดแล้ว ณ วันที่จอง
ถูกสุด
อ่ะ
อันนี้เป็นหน้าตาตั๋วนะครับจะเป็นตั๋วออนไลน์หมดเลยนะเนี่ยเป็นธีมมินเนี่ยนนะเห็นป่ะ 8:06 0 องศาตอนนี้เราก็กำลังมาต่อคิวแล้วนะครับ เราต้อง ใช้เวลาให้คุ้ม ค่าโรงแรม 8,000 บาทที่เสียไป จะไม่สูญเปล่าครับ
คือในตอนแรกเนี่ยเราก็กะจะเดินชิลๆไปต่อคิวกันธรรมดานะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เพิ่งจะ 8:15 เองครับ อีกต้องเกือบ 2 ชั่วโมงเนี่ยกว่าเขาจะปล่อยให้เข้า แต่พอไปถึงประตูทางเข้าแล้วเนี่ยเราก็ต้องตกตะลึงกับคิวที่เห็นอยู่ตรงหน้าครับทุกคน นี่ผมว่าผมเร็วแล้วนะ แต่คนจีนเนี่ยเร็วยิ่งกว่าอีกครับ
ขนาดเรามาเร็วกันแล้วนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้เหล่าแม่มดเต็มเลยครับ คิวที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือเป็นแขกที่พักโรงแรมในเครือ Universal หมดเลยนะ ก็จะมีทั้ง2โรงแรมนะ Nuo Hotel แล้วก็ Grand Hotel นะครับ คนเยอะมาก นี่ขนาดสวนสนุกยังไม่เปิดนะครับ หลังจาก 10 โมงที่สวนสนุกเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ย นักท่องเที่ยวปกติที่มาเข้าเนี่ย มันจะเยอะแค่ไหนนะ อันนี้ขนาดแขกพักโรงแรมนะครับเนี่ย มีเฮอร์ไมโอนี่มาอีกคนครับ
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู
ราคาเท่าไหร่นะ
การตลาดมากเลยฮะ299อยู่
299 หยวนนะครับผ้าพันคอก็ประมาณ 1,500 บาท บางคนก็ใส่เป็นชุดพ่อมดแม่มดนะครับ ระหว่างที่เรายืนรอต่อคิวเข้าสวนสนุกเนี่ย เราก็ต้องทำการบ้านให้ดีนะว่า พอเราเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะพุ่งตรงไปที่ไหนก่อนนะครับผม สิ่งแรกที่ทุกคนต้องมีเลยคือทุกคนต้องโหลดแอป Universal ปักกิ่งนะครับผมก็คือ Universal BJ นะ เพื่อเอาไว้ดูแบบว่าแผนที่แล้วก็คิวแบบ real time นะครับผมว่าเครื่องเล่นตรงนั้นตรงนี้รอกี่นาทีอะไรแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่ากี่โมงเราถึงจะได้เข้าไปในสวนสนุก แล้วพอเราเข้าไปได้แล้วเนี่ย เราจะพุ่งตรงไปที่โซนแฮร์รี่พอตเตอร์ทันทีเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ข้างหลังเราเนี่ยคือเป็นคิวปกตินะครับทุกคน ใจสู้มากอ่ะสวนเปิด 10 โมงเขามารอตั้งแต่ 8 โมงอ่ะ ฝั่งเนี้ยเป็น นักท่องเที่ยวปกติหมดเลยนะครับ แต่เราเนี่ยคือได้เข้าก่อนนะ โอ้ดูคนวิ่งไปเต็มเลยข้างในอ่ะ ใช้พาสปอร์ตนะครับ Run. โอ้ยปวดฉี่ด้วยเนี่ย ตอนนี้ 8:38 นะครับ ผมว่าทุกคนอ่ะมุ่งหน้าไปตรงที่โซนแฮร์รี่พอตเตอร์กันหมดเลยนะ โอ้เหนื่อย โอ้ยนี่ไงแฮร์รี่พอตเตอร์ เห็นปราสาทแล้วครับ
เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเราจะวิ่งกันไปทำไม เพราะในเมื่อเราก็ได้สิทธิ์เข้าสวนสนุกได้ก่อนคนอื่นถึง1ชั่วโมงครึ่ง เอาจริงตอนนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะวิ่งไปเพื่ออะไรครับ คงจะเป็นเพราะอุปทานหมู่มั้งครับ พอเราเห็นคนจีนเขาวิ่งกันเนี่ย เราก็เลยวิ่งตามเข้าไปครับ เล่นเอาซะหอบเลยนะครับ
ถึงแล้วนะครับโซนแฮร์รี่พอตเตอร์
สำหรับโซนแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็จะเป็นโซนที่ฮอตที่สุดในสวนสนุกเลยนะครับ ผมแนะนำเลยนะว่าถ้าเกิดใครมาเที่ยวเนี่ยให้มาเล่นโซนนี้เป็นโซนแรกเลยนะครับ ไม่งั้นตอนบ่ายเนี่ยคนจะเยอะมากๆเลยนะครับ
นี่ตรงนี้ก่อน
โดยเครื่องเล่นที่ฮอตที่สุดในโซนแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็จะอยู่ในปราสาทนี้เนี่ยนะครับ ชื่อว่า Harry Potter and the Forbidden Journey ครับ ถ้าเกิดช่วงคนเยอะๆเนี่ยบางทีต้องรออย่างต่ำ120 นาทีเลยนะครับทุกคน
เราต้องไปฝากกระเป๋าที่ล็อกเกอร์ก่อนนะครับ คือใครที่จะมาเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย ต้องไปฝากกระเป๋าก่อนนะ กระเป๋าเล็กใหญ่เนี่ยคือต้องฝากหมดทุกชิ้นนะ ไม่อนุญาตให้กระเป๋าเข้าไปนะครับ อ๋อเครื่องเล่นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นแบบภาพสามมิติอ่ะ เวียนหัวมากเลยอ่ะ คือเมื่อกี้ก็สนุกดีนะ เหมือนกับเราไปอยู่ในสนามแข่งเขาเรียกว่าอะไรนะ แข่งแบบ
ไอ้
ขี่
ควิดดิต
ควิดดิชแบบขี่ไม้กวาดอ่ะ เหมือนเราไปอยู่ในนั้นจริงๆอ่ะ ผมให้คะแนน8 เต็ม 10แล้วกัน
สนุกออกมันแค่จะอ้วก
เพราะว่าเวียนหัว 9:07นะ อีกเกือบ1 ชั่วโมงสวนสนุกเปิดนะ แล้วหลังจากสวนสนุกเปิดเนี่ย คนก็จะเยอะกว่านี้นะครับผมจำนวนนักท่องเที่ยวที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคือเป็นจำนวนคนที่เป็น VIP หรือว่าแขกที่พักโรงแรมทั้งนั้นนะ
A few moments later.
ทุกคนครับสรุปแล้วเนี่ยเครื่องเล่นที่มันเปิดก่อนสวนสนุกเปิดก็คือเปิดประมาณ9โมงถึงก่อน 10 โมงเนี่ยคือมีแค่แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็มินเนี่ยนตรงนี้นะครับ แต่ Jurassic World กับ Transformer เปิด 9:45 นะครับทุกคนคือต่อให้เราเข้ามาก่อนแล้วเราเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์เสร็จ เราก็ยังไม่สามารถที่จะไปเล่น Jurassic World หรือว่า Transformer ได้นะ ตอนนี้เราก็จะกลับไปถ่ายรูปกันตรงที่แฮร์รี่พอตเตอร์ก่อนนะครับ แล้วจะมาต่อคิวที่ Jurassic World ตรงนี้ เดี๋ยวกำลังไปต่อคิวซื้อ butter beer นะครับผมคนยังน้อยอยู่นะ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ใครมาที่ Universal Studio ปักกิ่งนะครับ หรือว่าที่โอซาก้าก็ตามแต่เนี่ยที่มี Harry Potter เนี่ย ก็ต้องมาซื้อ butter beer กินนะครับ แก้วละ 50 หยวนนะ นี่นะครับ butter beer มันไม่ใช่เบียร์จริงใช่ป่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นแบบ non แอลกอฮอล์อันเนี้ยมันทำมา
เป็น non แอลกอฮอล์นะครับ ก็คือเป็นเบียร์ที่ เด็กหรือผู้ใหญ่กินได้หมดนะ ไม่ใช่เบียร์จริงๆนะครับผม เขาบอกว่าการกิน butter beer เนี่ยต้องมีฟองติดปากนะ ถึงเรียกว่าได้กินแล้ว เหมือนเป็นน้ำเปล่าซ่าๆธรรมดานะ แล้วก็ข้างบนเป็นวิปครีมนะครับ อันนี้คือเป็นร้านขายไม้กายสิทธิ์ ออลิเวนเดอร์นะครับผม ดูคนต่อคิวดิ ทางเข้าก็จะมีแบบเป็นไม้กายสิทธิ์เต็มเลยนะครับ ออกมาได้ไหม ของปลอมนะดึงมาไม่ได้
13 3/4 inches. An astonishingly perceptive wand. 很有感知力。We were looking for, I'm afraid. But 你做的很好，you are doing.
ตอนนี้คือ 9:37 นะ โอ้มีการไปไล่คาถาเวทมนต์ตรงนี้ด้วยอะ นี้ก็จะเป็นรถไฟ นะครับ Hogwarts Express นะครับ ที่จะเดินทางไปยังโรงเรียนฮอกวอตส์
Nice, my friend. Very nice. Excellent.
ส่วนใหญ่พนักงานที่มาทำงานอยู่ใน Universal Studio หรือว่าที่ Disneyland เนี่ยเขาก็จะได้รับการอบรมการ train มาอย่างดีนะ รู้สึกว่าที่ปักกิ่งเขาจะอบรมมาแบบหลายเดือนหรือว่าเป็นปีนะกว่าที่จะมาทำงานแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมยอดฮิตนะครับ ถ่ายกับปราสาทตรงนี้นะครับผม อ๋อแต่ละคนจัดเต็มกันมากเลยมีหนังสือด้วยอ่ะดูดิ หนังสือไม้กายสิทธิ์ชุดคลุมผ้าพันคอเนคไท ตอนนี้เหมือนสวนสนุกเปิดแล้วนะครับ คนก็เริ่มวิ่งเข้ามาแฮร์รี่พอตเตอร์กันหมดเลยนะ Jurassic World นะครับ วันนี้เนี่ยผมขอแค่ได้เล่นแฮร์รี่พอตเตอร์ Jurassic World ก็พอแล้วนะ Transformer เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าเกิดคิวยาวเกินไปก็ อาจจะเอาไว้รอบหน้านะ เพราะว่าถึงยังไงผมก็อยู่ที่ปักกิ่งอยู่แล้วจะมาตอนไหนก็ได้นะครับ ก็ถือว่ามาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะว่า ช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่ประเทศจีนเนี่ย คนเยอะหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตอนนี้เราเข้ามาในโซนของ Jurassic World แล้วนะครับ
พอหลังจากที่สวนสนุกเปิดเนี่ย คนก็จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยครับ แล้วเครื่องเล่นที่ต่อคิวยาวๆอย่าง Jurassic Flyers เนี่ย บางทีเราก็อาจจะได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้นะครับ
โอ้มีเขาทะเลาะกันด้วยครับ มีคนจีนจะแซงคิวอ่ะ แบบดึงกระชากกันใหญ่เลยอ่ะ อันนี้เราต่อคิวมา 20 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เล่น Jurassic World จบไปแล้วเครื่องเล่นหนึ่งนะครับผมก็เป็นเหมือนแบบว่าคล้ายๆรถไฟเหาะนะครับผมแต่ก็ไม่น่ากลัวมากนะ คือเด็กก็เล่นได้ ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ประมาณ 1 นาที 2 นาทีก็จบละ
眼前展开。查理，不可以！没事的，来，我们带你们离开这儿。
เจอสิ่งที่เราจะเล่นแล้วนะครับ รถไฟเหาะตีลังกา ผมคาดว่าน่าจะ extreme สุดแล้วในสวนสนุกนี้นะสำหรับ Transformer อยู่สิงคโปร์ก็มี Transformer นะครับผมแต่รู้สึกว่าจะไม่มีรถไฟเหาะตีลังกาแบบนี้นะ โหดูคิว Jurassic World ตอนนี้ดิครับ ที่เราเพิ่งไปเล่นมา แต่ว่าเครื่องเล่นแต่ละเครื่องเล่นที่ผมไปเล่นเนี่ยก็อาจจะถ่ายให้ทุกคนดูไม่ได้หมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวบอกว่ากล้องจะตกเอานะครับ โหดูดิ โอ้ รอ 60 นาทีครับ โห ชั่วโมงนึงเลยเหรอ โอ้มีเด็กเล่นด้วยเหรอเนี่ยเล่นได้เหรอวะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งในเครื่องเล่นที่ทุกคนไม่ควรพลาดในโซน Transformer เลยนะครับ ก็คือเจ้ารถไฟเหาะตีลังกาตัวนี้ที่มีชื่อว่า Decepticoaster ครับ ผมว่าเป็นหนึ่งในเครื่องเล่นที่น่าจะ Extreme แล้วก็หวาดเสียวที่สุดในสวนสนุกแล้วนะ แล้วที่สำคัญเนี่ย เป็นเครื่องเล่นที่เปิดใหม่ มีที่เดียวใน Universal Studio ปักกิ่งนะครับ ที่อื่นยังไม่มีนะ
อันนี้ก็ถือว่ามาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูแล้วกันเผื่อใครจะเดินทางมานะครับ นี่เฮา <laughs> อันนี้เนื่องจากเป็นเครื่องเล่นที่ค่อนข้าง extreme มากนะเป็นรถไฟเหาะตีลังกาเขาบอกว่าต้องเอาของเนี่ยฝากไว้ทุกชิ้นเลยแม้แต่โทรศัพท์เอาเข้าไม่ได้สักอย่างนะครับไปได้แต่ตัวเปล่านะหมวกด้วยนะ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Transformer เหมือนวิญญาณจะหลุดออกจากร่างอ่ะ อันนี้ให้9 เต็ม 10นะ หัก1คะแนนเพราะว่าต่อคิวนานไปหน่อย รู้สึกไง
ฮะ สนุกดีแต่ว่ามันจะอ้วกอะ
คือไอ้ตอนตีลังกาไม่เสียวนะแต่มันจะเสียวตอนที่แบบว่าลงแบบว่าดิ่งลงมาแบบนี้ครับผม อันนี้ก็ Transformer นะครับ รอ50 นาทีเหมือนกัน
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งอ่ะรอ
โอ้แฮร์รี่พอตเตอร์เจอกับ Transformer ครับ มาเดี๋ยวเราจะไปถ่ายโซนกังฟูแพนด้าให้ทุกคนดูนะเพราะว่า Universal Studio ที่ปักกิ่งเนี่ยเป็น Universal Studio แห่งแรกของโลกนะครับที่มีโซนกังฟูแพนด้า เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะผมลืมบอกทุกคนไปว่าที่ Universal ปักกิ่งเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด7โซนใหญ่ๆด้วยกันนะครับผมก็พวก Harry Potter Jurassic Park Minion กังฟูแพนด้า Transformer แล้วใน7โซนเนี่ยแต่ละโซนก็จะมีโซนแยกย่อยออกไปอย่างละ 2-3 โซนนะบางอันก็มี4ก็สรุปแล้วเครื่องเล่นทั้งหมดในสวนสนุกนี่มีทั้งหมด37ชิ้นด้วยกันนะครับก็คือใหญ่มากนะ แล้วก็โซนที่Universal ที่ประเทศอื่นไม่มีไม่ว่าจะเป็นที่อเมริกาญี่ปุ่นหรือว่าสิงคโปร์เนี่ยก็คือโซนกังฟูแพนด้า เดี๋ยวเราไปรีวิวกันว่า มันจะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะ和平山谷欢迎您อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าโซนกังฟูแพนด้านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแบบช่วงปกติอ่ะเขาจะมีแบบว่าประดับประดาด้วยโคมแดงแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนไง ขายของชำร่วยกังฟูแพนด้าเยอะเลยนะผ้าพันคอ โอ้พวงกุญแจกระเป๋า มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะเพราะมันมืดครับ ผมว่าภายในเขาก็จะเน้นเป็นมุมถ่ายรูปมากกว่านะ จากที่สังเกตดูนะ เขาก็จะมีแบบว่าเกมมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะ ไม่เล่น นี่ก็มีเกมโยนห่วงด้วยนะครับ แบบคล้ายๆงานวัดบ้านเราเลยอ่ะแบบที่โยนห่วงใส่ขวดอ่ะอันนี้โยนห่วงใส่แบบว่าเป็นท่อนไม้อ่ะนะ ผมว่าโซนกังฟูแพนด้าเนี่ยหลักๆเขาก็จะเป็นแบบว่า ให้มาทำกิจกรรมต่างๆมาเล่นเกมกินข้าวถ่ายรูปอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีให้ไปคุยไปถ่ายรูปกับมาสคอตนะครับเด็กๆน่าจะชอบนะโซนกังฟูแพนด้าแต่ผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะครับ โอเคครับโซนกังฟูแพนด้าก็น่าจะประมาณนี้นะโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับเด็กๆนะเด็กๆน่าจะชอบกันนะโซนกังฟูแพนด้ามันใหญ่มากนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครมา Universal Studio ก็มาดูได้นะเพราะว่าที่ Universal Studio ที่ประเทศอื่นเนี่ยไม่มีนะครับมีที่ปักกิ่งที่เดียวนะ โหดูดิอย่างเจ๋งอ่ะ <laughs> เป็นรถเข็นมาบรรทุกได้3คนเลยเหรอเนี่ยอ๋อ2คน โหสวยอะเนี่ย เหมือนของจริงเลยอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนมินเนี่ยนนะครับผมรู้สึกว่าโซนมินเนี่ยนกับโซนกังฟูแพนด้าเนี่ยจะสำหรับเด็กทั้งนั้นเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 แล้วนะครับเราก็ยืนอยู่ตรงบริเวณทางเข้าสวนสนุกนะอันนี้ก็จะคล้ายๆกับ Universal ของทุกที่นะก็จะมีเป็นทางเดินเป็นโถงเข้ามาแบบนี้แล้วก็มีร้านค้าขายของชำร่วยของฝากต่างๆตรงนี้นะครับคือวันนี้เราก็ได้เล่นเครื่องเล่นไปทั้งหมด 5-6 อย่างเลยนะเครื่องเล่นที่แบบฮิตๆเนี่ยเราก็เล่นมาหมดแล้วนะพวก Harry Potter Transformer Jurassic World ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแบบพวกมินเนี่ยนกังฟูแพนด้าแบบเครื่องเล่นแบบสำหรับเด็กอะครับผมถ้าเกิดถามว่าการที่เสียเงินค่าโรงแรมเกือบ 10,000 บาทพักที่โรงแรม Universal Studio Grand เนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่ากับการที่ได้เข้าสวนสนุกมาล่วงหน้า1ชั่วโมงสำหรับผมในวันนี้นะ เอาเฉพาะวันนี้นะครับ คือคุ้มนะ คุ้มมาก เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าสวนสนุกล่วงหน้ามาก่อน1ชั่วโมงเนี่ย เราก็อาจจะเล่นเครื่องเล่นได้ไปถึง 3 อย่างด้วยซ้ำนะ เพราะว่าตั้งแต่เช้าตั้งแต่สวนสนุกเปิด 10 โมงจนถึง 4 โมงเย็นเราก็ดูคิวของแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย คือ 140 นาทีขึ้นตลอดทั้งวันเลยนะ ปัจจุบันนี้ก็ 135 นาทีนะครับผมคือแบบ ต่อคิว 2 ชั่วโมงกว่า โอ้โห แต่ว่าโชคดีที่เราได้เข้าสวนสนุกมาก่อน แล้วเราก็ไปเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีเวลาทำอย่างอื่นเยอะเลยครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ตอนนี้พวกเราก็เดินเล่นตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วก็ไปหาอะไรกินแล้วก็จะกลับกันแล้วนะครับ เฮ้ยน่ากินนะเนี่ย มันหมูเต๊ะป่ะ ก็จะมีเนื้อแกะนะครับ เนื้อวัวพวกเนี้ย นี่ก็เป็นทางเข้างานนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาอีกรอบนะ เราจะไม่กินข้าวเย็นมาแล้วเราจะมากินที่นี่ทีเดียวนะครับ งั้นเดี๋ยวว่าไปเจอกันวันพรุ่งนี้เลยนะครับ แหล่งรวมอาหารของกินท้องถิ่นของแต่ละภูมิภาคของประเทศจีนนะ มันเป็นรสชาติที่แบบไม่เคยกินมาก่อนอะ ถ้าเกิดโยนแล้วได้รางวัลเป็นกระต่ายอย่างนี้เหรอ ไม้ละ15หยวนนะ
泰国人。
哎，怎么知道？
啊？
<laughs> 嗯，是啊，你听出来我们说话的。อ๋อ เนื้อแกะของมองโก ไม้เบอร์เริ่มเลย